การดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนเร่งรีบแข่งขันกันจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีศิละปะในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขอารมณ์สบายเป็นศิละปะชั้นสูงในการดำเนินชีวิตที่มีความสุขเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาและยังเป็นสิ่งที่สามารถ ทำให้เกิดขึ้นได้ง่ายง่ายอย่างที่เราคาดไม่ถึงเพียงแค่เราทำใจให้หยุดนิ่งเฉยอย่างเบาๆสบายสบายไว้ที่ศูนย์กลางกายภายในตัวของเราทำไปเรื่อยๆด้วยความพึงพอใจรักษาอารมณ์นี้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นไม่ช้า เราก็จะเข้าถึงอารมณ์สบายอย่างแท้จริงอันจะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงภายในอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบายจะทำให้พบกับความสุขที่สมบูรณ์กระทั่งได้เข้าถึงพระธรรมกายภายในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในยะชะมานสูตรว่า ยะจะมานานังมนุษสานังปุญญะเปขานะปานินังกรตังโอปะทิกังปุญญังสังเคทินนังมหาพลังเมื่อมนุษย์ทั้งหลายผู้มีชีวิตปรารถนาบุญบูชายอยู่กระทำบุญมีอุปธิเป็นผล ทานได้ให้แล้วในสงมีผลมากพวกเราทั้งหลายเป็นผู้มีบุญญาลาภอันประเสริฐเพราะเกิดมาในช่วงที่พระพุทธศาสนากำลังจเจริญรุ่งเรืองมีการขยายความรู้เรื่องกฎแห่งกรรมได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นปฏิรูปประเทศคือได้อาวาดเป็นที่สบาย บ้านเมืองก็ปราศจากศึกสงครามภัยร้ายแรงต่างๆก็เกิดขึ้นไม่บ่อยนักข้าวปลาอาหารก็อุด,ดมสมบูรณ์ไม่ลำบากในการสแสวงหาผู้คนในประเทศก็ยังมีศีลมีธรรมกันอยู่มากแต่ดูเหมือนว่าเวลาที่พวกเราติดตามข่าวสารบ้านเมืองจะพบแต่การนำเสนอ เรื่องร้อนๆที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำทำให้เกิดอาการวิตกกังวลวาดระแวงภัยกันจนเกินเหตุอันที่จริงแล้วเนี่ยหลวงพ่อว่าเรื่องราวดีๆและคนดีๆในประเทศของเราเน่ยมีอยู่มากมายนะจ๊ะเพียงแต่ไม่ได้นำมาเสนอให้เป็นข่าวทั้งที่ข่าวดีๆและคนดีๆ คนในความสนใจมากกว่าและใจของผู้รับข่าวสารก็จะได้เยือกเย็นและสูงขึ้นฟังเรื่องรุ่มร้อนก็ร้อนใจฟังเรื่องดีๆก็สดชื่นเบิกบานสบายใจเช่นมีกลุ่มคนที่รักเพื่อนร่วมโลกได้รวมตัวกันํำพิธีเทเล่าเผาบุหรี่และตัดสินใจหักดิบ เลิกดื่มเลิกขายสุราย,ยาเสพติดทุกชนิดอย่างเด็ดขาดมีหลายท่านเลิกสูบบุหรี่ตลอดชีวิตหลวงพ่อได้รับฟังข่าวดีเหล่านี้แทบทุกวันเลยฟังแล้วก็ปีติเบิกบานใจตามไปด้วยกิจกรรมเหล่านี้ได้จัดขึ้นทั่วประเทศแล้วนะจ๊ะเพียงแต่ไม่ค่อยได้ถูกนํามาเสนอให้เป็นข่าวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นบุคคลภายในประเทศยังถือว่ามีบุคคลเป็นที่สบายโดยเฉพาะเราได้เกิดมาในบุญญาเขตคือมีพระสงค์สาวกของพระผู้มีพภาคเจ้าให้เรามีโอกาสได้ทำบุญกันอย่างเต็มที่เพราะบ้านเมืองปราศจากศึกสงครามร้ายแรงจะไปวัดฟังธรรมก็สะดวกสบาย ขึนอยู่กับว่าเราจะสายความเป็นผู้มีโชคดีนี้เนี่ยสแสวงหาบุญให้กับตัวเราเองหรือเปล่าเกี่ยวกับการทําบุญของชาวพุทธในปัจจุบันนี้หลวงพ่อสังเกตเห็นหลายท่านได้พยายามเที่ยวแสวงหาสถานที่ทําบุญกับประสงค์ตามวัดต่างๆโดยตั้งใจว่าจะไปทําบุญกับพระสุปฏิปันโน คือผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบพระได้ยินข่าวว่ามีพระอริยเจ้าที่ไหนก็ดันด้นข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามวันข้ามคืนเพื่อจะได้ไปทำบุญกับท่านเพราะอยากได้บุญมากๆหลวงพ่อขออนมโมทนาในกุศลเจตนาอันนี้ด้วยแต่ว่าอยากจะขอแนะนำเกี่ยวกับ การทำบุญเพิ่มเติมว่าเราควรเปิดใจให้กว้างเหมือนแม่น,น้ำที่พร้อมจะให้สรรพสัตว์น้อยใหญ่มาอาบดื่มกินได้ทุกเวลาเราไม่ควรยำเพาะเจะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งการถวายทานแต่ละครั้งควรตั้งกาลยาณจิตให้เป็นสังฆทานถวายเป็นของกลางแก่สง์ อย่างนี้ได้บุญมากกว่าเพราะเราไม่รู้ว่ารูปไหนท่านเป็นพระอระหันต์รูปไหนเป็นพระอริยเจ้าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รู้ได้ยากเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลละผู้มีภรคเจ้าได้ตรัสถามทารรกรรมิกะคระหบดีว่า ดูก่อนกระหาบดีท่านยังทำทานกับภิกษุสงฆ์อยู่หรือเปล่ากรหาบดีได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการพระองค์ย้ายทานอยู่เป็นประจำและในการให้ทานนั้นการพระองค์ให้เฉพาะในภิกษุผู้เป็นอรหันต์หรือผู้บรรลุอรหัตมรรมักผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัดผู้ถือการเที่ยววินาตเป็นวัด ผู้ถือการด่งของผ้าบางสกุลเป็นวัดไม่ได้ให้กับภิกษุสงฆ์ทั่วไปพระพุทธค์ทรงมีพุทธประสงค์จะทำความเห็นของท่านทานาบดีท่านนี้ให้ตรงจึงตรัสสอนว่าดูก่อนเครือหาบดีท่านยังเป็นกระหัสบริโภคกามอยู่ครองเรือนนอนบอเบียดเสียดบุตรและภรรยา ยังทัดทรงดอกไม้ของหอมและเครื่องรูปไล้ยินดีทองและเงินอยู่เป็นเรื่องที่รู้ได้ยากว่าภิกษุเหล่านี้เป็นพระอระหันต์หรือเป็นผู้บรรลุอรหรัตธรรมกถ้าไปขอให้ทานเ,นเพราะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเพราะทานนั้นจะกลายเป็นปาติปุกคลิกทาน ซึ่งมีอน,นิสงส์น้อยกว่าการถวายทานเป็นสังฆทานดูก่อนเคลหบดีแต่แม่ภิกษุผู้ถือธุด,ดงอยู่ป่าเป็นวัดถือผ้าบังสุกุลเป็นวัดหรือบินบาตเลี้ยงชีพเป็นวัดยังเป็นผู้ฟุง้งซ่านถือตัวจัดพูดพล่ามมีสติเลอะเลือน ไม่มีสัมผััญญะมีใจไม่ตั้งมัน่นมีจิตพรุ่งพล่านไม่สำรวมอินทรีย์มาเป็นอย่างนี้ภิกษุรูปนั้นก็สมควรถูกตำหนิติเตียนแม้เทวดาก็ไม่สรรเสริญถ้าภิกษุผู้อยู่ป่าเป็นวัดเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัว ไม่พูดพรามมีสติตั้งมัน่นมีสัมปชัญญะมีใจตั้งมัน่นมีจิตเป็นอารมณ์เป็นหนึ่งสำรมอินทรีย์มาเป็นอย่างนี้ภิกษุนั้นพึงได้รับสารเสริญทั้งจากมนุษย์และเทวดาทั้งหลายตาภิกษุผู้อยู่ใกล้บ้านเป็นผู้ฟุ้งซ่าน ไม่แต่งใจประพฤติพรหมจรรย์ก็ต้องถูกตำหนิเหมือนกันสมิสูตใดแม้จะพำนักอยู่ที่วัดใกล้บ้านไม่ได้เป็นผู้บินบาตเป็นวัดไม่ได้สมาทานทุด,ดงเขาวัดไม่ได้ถือผ้าบังสุคุณเป็นวัดแต่เป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านสำรวมอินทรีย์ มีกายว่า,จาใจสะอาดบริสุทธิ์ก็สมควรได้รับการสรรเสริญภิกษุรูปนั้นเป็นทักเคนในยบุคคลอันเยี่ยมเมื่อทรงอธิบายให้เข้าใจอย่างดีแล้วก็ทรงตอกย้ำเพิ่มขึ้นไปอีกว่าดูก่อนคลือหาปาบดีเชิญท่านทําบุญเป็นสังฆทานเถิดเมื่อท่านในสังฆทานอยู่ จิตจะเลื่อมใสผู้ใดมีจิตเรื่อมใสเมืม่อตายไปแล้วก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะน้ฟังคำแนะนำจากพระพุทธเจา้าแล้วทารุกามิกะเครื่อหบดีก็ททำตามพุทธโอวาททุกอย่างรัละโลกแล้วก็ั้ไปสเสวยสุขในสวรรค์เห็นไหมจ๊ะ ว่าการที่จะถวายทานจำเพาะเจาะจงพระอริยเจ้าเจาะจงภิกษุผู้อยู่ป่าแลืออยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ไกลไจะมีความคิดที่ยังไม่ค่อยจะถูกต้องนักเพราะถือว่าเป็นปาติปุคคิกทานอยู่แม้จะมีเจตนาดีคืออยากได้บุญมากๆแต่ถือว่ายังไม่ถูกหลักวิชา ส่วนว่าในขณะที่เราให้ทานได้ไม่จเพาะเจาะจงอยู่นั้นโชคดีว่าได้ทำบุญถูกเนื้อนนาบุญคือทำกับผู้ได้เข้าถึงไตสรณคมก็ถือว่าเป็นบุญ,ญาราบของตัวเราดังนั้นอย่ามัวดันดนหาพระอรหรันหรือพระสุปฏิปันโนให้เสียเวลาเลยนะจ๊ะ บางคนหาทั้งชาติก็ไม่เจอเพราบุตรชนไม่สามารถร่วมรู้วาราจิตของพระอริยเจ้าได้มีแต่ผู้รู้กับผู้รู้เท่านั้นที่รู้ว่าบุคคลใดเป็นพระอระหันต์หรือเป็นพระแท้ทั้งภายนอกและภายในอเอาเป็นว่าพระสงฆ์วัดไหนก็ได้ จะอยู่ป่าเป็นวัตระจะพำนักอยู่ในเมืองหรือตามต่างจังหวัดอยู่วัดหลวงหรือวัดลาดก็สามารถเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราได้หมดนั่นแหละขอเพียงเราตั้งจิตให้เป็นกลางถวายในสงฆ์ทั้งหลายหลวงงจึงตรัสบอกท่านพระอนนท์ว่าดูก่อนอนทน์เราไม่กล่าวว่า ปาฏิบุกิกทเลานมีผลมากกว่าสังฆทานด้วยปริยายอะไรอะไรเลยสังฆทานเป็นประมุกของผู้หวังบุญสังโฆเวยจะต่างมุขขังประสงค์แนลแลเป็นประมุกของทายกผู้บูชาอยู่และประสงค์เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลกไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนั้นเราเข้าใจหลักการทำบุญโดยไม่จำเพาะเจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใดอย่างนี้แล้วในขณะที่เราให้ทานก็ทำใจให้กว้างทำใจก็เราให้ใสใสเอาไว้และตัวของเราเองก็ต้องทำตัวเองให้บริสุทธิ์โดยการหมั่นทำใจหยุดนิ่งให้ได้ทุกวันทำตัวทำใจ ให้เข่าถึงพระรัตนตรัยภายในกันให้ได้ทุกทุกคนนะจ๊ะแล้วเราจรึงจะได้บุญมากในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบาร,รมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพประนาม,มัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขย,ยืนยาวได้สร้างบาร,รมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวัย ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทิดธรรมกายเจดีมณีอนันต์จักรวาลอํานวยสุขทุกสถานปราบนิพพานถึงสุขแห่ง ศาสนาร่วมกันสถาปนา